สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยห้องเรียนของคุณครู Areerat Rattanatham และคุณครูกัญญารัตน์กลางถิ่นนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาสอนนักเรียนในเรื่องการบวกจำนวน2จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน10นะคะที่มีผลบวกไม่เกิน10คราวนี้เรามาดูความหมายกันก่อนการบวกจำนวน2จำนวนคืออะไร การบวกจำนวน2จำนวนก็คือการนำตัวเลข2จำนวนมารวมกัน เมื่อรวมกันเสร็จแล้วผลของการบวกจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ คราวนี้มาดูกันว่าทำยังไง นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ พี่หมีของเราตัวแรก ปากสีแดง เราสังเกตที่ปากนะคะ คือตัวตั้ง ตัวแรกก็คือตัวตั้ง มีเครื่องหมายบวก บวกกับตัวลูกหมู สีเหลือง คือตัวบวกจะมีค่าเท่ากับ เมื่อบวกกันแล้วจะมีค่าเท่ากับผลบวก เขาเรียกว่าผลบวกก็จบเคโลนักเรียนดูตัวตั้ง ตัวตั้งของเราคือเลขอะไรลูกคะ เลข3 บวกกับตัวบวกของเราในที่นี้ก็คือเลข3เหมือนกัน จะมีค่าเท่ากับเท่าไร นักเรียนลองมาดูนะคะ คราวนี้คุณครูจะมาสอนวิธีการคิด วิธีคิดนะคะ เอาตัวตั้งมาไว้ในใจ เห็นในใจไหมคะ ก็คือเลข3ใช่ไหมลูก แล้วเอาตัวบวกมาขีด เขาบอกเลข3นักเรียนก็ขีดกี่ครั้ง 3 ครั้ง คราวนี้วิธีการนับยังไง เราเอา3ไว้ในใจปุ๊บ เราใส่ในใจแล้ว เราก็นับต่อ3แล้วก็ 4 4 แล้วก็ 5 5 แล้วก็ 6 ดังนั้น3บวก3มีค่าเท่ากับ 6 ใช่ไหมคะพอจะเข้าใจหรือยังลองดูอีกครั้งหนึ่ง ตัวตั้งดูเจ้าหมีของเราตัวเลือกสีเขียวคือตัวตั้งตัวแรกเขาเรียกว่าตัวตั้ง บวกกับเจ้าลูกหมูสีเหลืองของเราเขาเรียกว่าตัวบวก มีค่าเท่ากับ ผลบวกของเราคือเท่าไหร่ ตัวตั้งของเราในที่นี้คือเลขอะไรลูก เลข6ใช่ไหมคะ บวกกับตัวบวกของเราในที่นี้คือเลข3มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ ตรงด้านล่าง6บวก3เท่ากับเท่าไหร่เขาเรียกจริงๆเขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีการคิดกันนะคะ เราเอา6ตัวตั้งคือ6เราเอา6ใส่ไว้ในใจของเรา ตัวบวกของเราคือ3เราก็ขีดไป3ครั้ง คราวนี้เราจะคิดยังไงกันนะลูก เราก็เอา6ไว้ในใจ เอาปุ๊บ6ไว้ในใจปุ๊บ6แล้วนับต่อไปเลย6แล้วก็7 7แล้วก็8 8แล้วก็เท่าไหร่คะ9ดังนั้น6บวก3มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ9นะคะ เรามาดูท่านต่อไปเลย ตัวตั้งของเราเจ้าลูกหมีปากสีแดง คือตัวแรกก็คือตัวตั้ง บวกกับตัว บวกนะคะคือสีเหลืองจะมีค่าเท่ากับผลบวกใช่ไหมคะตัวตั้งของเราก็คือ8เราให้8 8บวกกับตัวบวกคือ2เท่ากับเท่าไหร่ด้านล่างคุณครูบอกไปแล้ว8บวก2เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมก็คือประโยคสัญลักษณ์นะคะคราวนี้วิธีคิดเราทำยังไงล่ะลูก8เราเอา8มาใส่ไว้ในใจ แล้วก็ตัวบวกของเรามีเท่าไหร่เขาบอก2เราก็ขีดไป2คราวนี้เรามาคิดที่ว่านับยังไงเอา8ไว้ในใจปุ๊บหัวใจเราเต้นแล้ว8นับต่อไปเลยลูก8แล้วก็9 9แล้วก็10 10ใช่ไหมคะดังนั้น8บวก2มีค่าเป็น10นักเรียนเห็นไหมคะผลบวกของเราจะมีค่ามากกว่าตัว ตั้งให้คิดไว้เลยนะคะลูกเวลาผลบวก การบวกก็คือผลบวกจะมีค่ามากกว่าตัวตั้งมาดูต่อไปเลย ข้อ3ตัวตั้งของเราสีฟ้าบวกกับตัวบวกของเราสีเหลืองจะเข้ากับผลบวกก็คือเท่าไหร่เรามาคิดกันก่อนตัวตั้งของเราก็คือเลขอะไรลูกเลข4บวกกับ0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็วิธีคิดเราก็เอาอะไรไว้ในใจ เอา4ไว้ในใจบวกกับไม่มีอะไรเลยดังนั้น4บวกกับ0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคมีค่าเท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4เพราะ4ไม่มีค่านะคะไม่มีค่าบวกกับอะไรก็มีค่าเท่ากับตัวเดิมนะคะ มาดูข้อถัดไป เจ้าหมีของเราสีม่วง บวกกับเจ้าหมูของเราสีเหลืองจะมีค่าเท่ากับผลบวกเจ้าเคโลกบเคโลของเราเท่าไหร่คราวนี้เราเอาอะไรตั้งนะคะเอา5มาใส่ บวกกับตัวบวกของเราก็คือ2ใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่ตรงด้านล่างเขาเรียกว่าอะไรลูกคุณครูบอกไปแล้ว ประโยคสัญลักษณ์คราวนี้มาวิธีคิดกัน5เอา5มาใส่ไว้ในใจเรา ตัวบวกของเรามี2เราก็ขีด2ต่อไปเอา5นะคะ5ในใจก็5นับต่อไป5แล้วก็6 6แล้วก็7นะคะดังนั้น5บวก2มีค่าเท่ากับ7ใช่ไหมคะดูต่อไปอีกข้อหนึ่ง ตัวตั้งของเราสีอะไร สีแดงชมพูเนาะแดงออกชมพูตัวตั้งบวกกับตัวบวกสีฟ้ามีค่าเท่ากับผลบวกตัวตั้งของเราครูกำหนดไว้เป็นเท่าไหร่คะ5 5บวกกับเท่าไหร่ลูก5บวกกับ2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราไม่รู้คราวนี้เราบอกว่าวิธีคิดเราทำไงนะเอาอะไรเอา5ไปไว้ในใจ เอาตัวบวกบวกกับ2ใช่ไหมคะเสร็จแล้ว5แล้วนับต่อไป5แล้วก็6แล้วก็ 6เท่าไหร่7ดังนั้น5บวก2มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ7ง่ายไหมล่ะคะโอ้โหเราคิดได้แล้วมาดูข้ออีกข้อหนึ่ง ตัวตั้งของเราเจ้าหมีคือสีเหลืองบวกกับตัวบวกของเราเจ้าลูกหมูคือสีน้ำเงินมีค่าเท่ากับผลบวกเท่าไหร่ไม่รู้เรากำหนดไว้ตัวตั้งก็คือ1นะคะบวกกับตัวบวกคือ4เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ด้านล่าง1บวก4เท่ากับเท่าไหร่เขาเรียกว่าประโยคสัญลักษณ์นะคะวิธีคิดของเราก็คือเอาอะไรไว้ในใจลูกเอาตัวตั้งไว้ในใจ ตัวบวกของเราก็ขีดไปกี่ครั้งเขาบอก4เราก็4ครั้งหรือเอานิ้วขึ้นมา4ก็ได้นะคะคราวนี้5เอา1ไว้ในใจ นับต่อไป1แล้ว1แล้วเท่าไหร่คะ2 2แล้ว3 3แล้ว4 4แล้ว5ดังนั้น1บวก4มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ5ง่ายไหมล่ะคะโอเคได้แล้วเนาะคราวนี้เรามาสรุปกันเลยว่าการบวกก็คือการบวกสองจำนวนก็คือการนำตัวตั้งมาบวกกับตัวบวกจะได้ผลบวกที่มีค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนักเรียนทำได้ไหมคะคราวนี้เมื่อนักเรียนคิดเก่งแล้วนักเรียนก็มาลองทำฝึกคิดฝึกทำลงในแบบฝึกหัดนะคะโดยข้อแรกก็คือ5บวก3เท่ากับเท่าไหร่ข้อ2 4บวก1เท่ากับเท่าไหร่ข้อ3 2บวก3เท่ากับเท่าไหร่ข้อ4 7บวก2เท่ากับเท่าไหร่ข้อ5 6บวก1เท่ากับเท่าไหร่ดีข้อ6 1บวก3เท่ากับเท่าไหร่ข้อ7 2บวก8เท่ากับเท่าไหร่ข้อ8 5บวก5เท่ากับเท่าไหร่ข้อ9 3บวก4เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองคิดนะคะแล้วข้อสุดท้าย6บวก0เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองฝึกแล้วทำในสมุดนะคะลองฝึกคิดฝึกบ่อยๆนักเรียนจะได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากเรื่องการบวกไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ